วัตถุประสงค์ของการออกแบบระบบบัญชี แบ่งออกเป็น 5 ด้านดังนี้ 1. เพื่อดูแลรักษาทรัพย์สินให้ปลอดภัย ระบบบัญชีที่ออกแบบไว้เป็นอย่างดี จะช่วยรักษาทรัพย์สินให้ปลอดภัยจากการถูกขโมย หรือถูกทำลาย 2. เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพของระบบบัญชี คือการรวบรวม วิเคราะห์ข้อมูลทางการเงินที่สอดคล้องกับกลยุทธ์และเป้าหมายของกิจการ เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้อง ครบถ้วน ทันต่อเวลา และเชื่อถือได้ 3. เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในกระบวนการการดำเนินงาน เพื่อเป็นการใช้ข้อมูลและรายงานทางบัญชี จากระบบบัญชีมาใช้ในการวางแผน และประเมินเหตุการณ์ในอนาคตได้อย่างแม่นยำ 4. เพื่อให้เกิดการปฏิบัติตามนโยบายของกิจการ การออกแบบระบบบัญชี จะช่วยให้เกิดการสนับสนุนการปฏิบัติงาน เสริมสร้างความเข้าใจในวิธีการทำงานที่ตรงกัน 5. เพื่อให้เกิดการปฏิบัติตามกฎหมาย กฎระเบียบ ข้อบังคับของหน่วยงานกำกับดูแล การออกแบบระบบบัญชีทำเพื่อตอบสนองการปฏิบัติตามกฎระเบียบ ข้อบังคับของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการประกอบธุรกิจ สนใจติดต่อได้ที่